ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่ผม DarthKitty TV ในเกมROV ใช่ คือที่ไม่ได้อ่านนานเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มีสอบแล้วก็ เยอะแยะนะครับ โอเควันนี้เราจะ กดแรงกันตาหนึ่งเพื่อ ลงคลิป ขอไป ตั้ง ก็ปกตินะโอเคไม่รู้ว่าในเสียงในคลิปมันจะแบบดังไปไหมนะ แต่คือเวลาเล่นอ่ะมันจะแบบ หัวร้อนอ่ะเพราะว่า ทีมเล่น ทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่า ส่วนตัวแล้วเราก็เล่นไม่เก่งนะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
จะแบนนาคอสแบบแบนไปก่อนเลยนะเพราะรู้สึกว่า ไม่โอเคจริงๆอ่ะตัวเนี้ย ทำไมเพื่อนไม่แบนเลยอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาอีกแล้ว คือถ้าสมมติว่าทีมเราไม่เอามาเล่นนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
carry อ่ะจะเล่นลำบากนะครับ แล้วพอเราเอามาเล่นอ่ะอีกทีมนึงอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเอาพวกอารัมอลิสเตอร์อะไรพวกเนี้ยมาเล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เห็นปะอลิสเตอร์จริงๆด้วยเห็นปะ เขาต้องเอามาจับมานะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โหโจ๊กเกอร์
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
คือผมจะเล่นเป็นทางด้านของ เพนเนาะ ดีไหมวะ หรือว่าจะเล่น เอรันดอร์ดีไหมอ่ะ อย่าเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ค่อยอยากเล่นเอเลนดอร์นะคะเพราะว่า มันจะแบบ ถ้าเอเลนดอร์ไปอ่ะกลัวเอาไปเล่นแล้วโดนโจกแบบปึ๊บทีเดียวแล้วก็ไปเลย
เหลืออีก10 วินาที
ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเล่นไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้น อย่าดุกันเนอะโอเคปะ ทีมเราเม็ดเขียวสองคน ระหว่างเล่นนะอาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะคะเพราะว่า มันแบบจริงจังอะพอจริงจังปุ๊บใช่ปะ เราก็จะแบบไม่พูดอะไรเลย อันว่าเดี๋ยวจบเกมเราค่อยพูดแล้วกัน โอเคเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
I will never return to Loki.
อีกทีมหนึ่งเขาเป็นมีน่านะครับเขามีสิทธิ์ที่จะแบบ เวทเลสเราได้เนาะ
ฝากดู buff แดงให้ที
Music is invigorating, isn't it?
ฝากดู buff แดงให้ที
Ready. Free your soul. Please, keep your mouth shut.
เราเทรดคุ้มอยู่นะครับ เห็นจากเลือดแพนด้านี่คือแบบ โลมากนะเพื่อนเราสามารถไปเล่นต่อได้
Objection overruled. Please, keep your mouth shut.
First blood!
Ready.
เราจะไม่เข้านะถ้าไม่จำเป็น
An ally has been defeated.
อือหือ
The audience here is top-notch.
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
Dragon and Slayer have appeared.
ถอย
I have arrived! Objection overruled!
เรียบร้อยนะครับ
ถอย
You have been defeated.
ไม่นะ มันยากตรงไหนรู้
Isn't it amazing to be reborn?
ปะ ตรงที่ เพื่อนเราเขาแบบ เขาไม่น่าไปเอาอะตอนนั้นอะเพราะว่า
The flesh is a burden.
ด้วยความที่ว่าอีกทีมหนึ่งอะเป็นวีน่านะครับ
Dragon has been defeated.
อันนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ
I can't believe I'm the teacher now.
น่าจะต้องฟาร์มไปเรื่อย
Please, keep your mouth shut! Ready. Apply!
An enemy has been defeated.
ๆโอเคนะเราได้คืนอยู่
Enemy ultimate. Shut down.
Objection overruled!
You have defeated an enemy.
รีบถอยออกมานะครับ
Please, keep your mouth shut!
เนื่องจากเอลสูเราคือแบบทำอะไรไม่ได้อะ
Objection overruled! Ready.
An ally has been defeated.
ไปอีกแล้ว
ระวังป่าด้วย
I will never return to Loki.
An ally has been defeated.
ไม่ไหวนะครับคือทีมแบบ
skill ultimate
เห็นปะ
ยังไม่พร้อม
The flesh is a burden. I have arrived!
เอ้าไปไหนแล้วอะ
Music is invigorating, isn't it?
แพนด้าโลนะครับ
Free your soul.
The flesh is a burden.
An ally has been defeated.
คุย รอก่อนดีอย่าเพิ่งรีบตายกัน
Good listeners are much more rare than good performers.
โอ้โหเรียบร้อยโดนจับ
You have been defeated.
จังหวะเมื่อกี้คือเราไม่ควร จะ skill แล้วก็ไอเนี่ยคือมันจะพุ่งไปข้างหลังอะ โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
แพนหน้าเงิน3,000แล้วอะ
Isn't it amazing to be reborn?
ตอนนี้ม้าควงแล้วนะ
An enemy has been defeated.
อุ้ย
Keep your mouth shut!
ทีมเราเล่นดีนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
Amazing! I'm the teacher now.
ศัตรูกำลังไป Abyssal Dragon
ช่วยเอาหน่อยค่ะ
Applause, please!
Dragon has been defeated.
This guest.
ค่อยๆเล่นเนาะ
Objection overruled!
เงินเราตามป่าเขาเยอะมากนะครับ
I will never return to Lokheim. Ready.
แค่นี้เราก็ออกเนาะ
An ally has been defeated.
โอ้โหเรียบร้อยเลย
Enemy double kill! You have been defeated. Enemy triple kill!
คืออีกทีมเขาเติมดีมากอะ เราน่าจะเสียสองป้อมนะครับดูแล้ว
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
อุ้ย ด้วยความว่าโลมของเราอะเป็นม้าใช่ปะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้โหเพื่อน
You have been defeated.
คืออีกทีมหนึ่งอะโลมาก ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราถูกมาเอาได้นะครับแต่ว่าเพื่อนเราไม่เอาไง ยับนะ เป็นเพราะว่าเราเล่นใจร้อนเองนะครับ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
Isn't it amazing to be reborn?
โอเค เดี๋ยวเราจะหนีฟาร์มแล้วก็
Applause, please!
An ally has been defeated.
นาน
An enemy has been defeated.
The audience hears.
Enemy bloodbath. An ally has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
เราทำอะไรไม่ได้อะ
I can't believe I'm the teacher now. I have arrived!
Shut down.
Please leave the light on.
โอเคเราต้องรีบหนีนะ โอ
Free your soul.
้
An enemy has been defeated.
The flesh is a burden.
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ
Enemy ultimate.
แครี่เราไม่ดูเลยเลยอะ
Good listeners are much more rare than good performers.
An ally has been defeated. Shut down.
ตอนนี้เราเป็นคนที่ต้องนั่งทำเว็บนะ
Music is invigorating,
Slayer has been defeated.
isn't it? Applause, please!
อือหือ ทีมเราไม่มีตัวยืนนะครับ ไม่มีใครยืนได้เลยอะ
Your tower has been destroyed.
I will never return to Lokai. I have arrived!
ถอย
เราแค่เปิดไอ้นี่เขาเฉยๆ นะ
Free your soul.
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ดูแล้วตานี้ไม่น่าจะรอด
The audience here is top-notch.
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
I can't believe I am the teacher.
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อย
You have been defeated.
มันทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าเขา
An ally has been defeated.
เป็นม้า และอีกทีมนึงก็แรง
Defeat!
เรียกง่ายว่าเราไม่มีตัวเปิดนะ แล้วคือทีมเราไม่ควรเอาตูเลนมา ควรจะเอาอิลูเมียอะไรพวกนั้นอะนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับตานี้เนาะ
Insects.